ฮวงจุ้ยบ้านเลขที่นะครับเป็นปัญหาหลักที่หลายคนที่อาศัยอยู่มักจะเจอกันตลอดนะครับไม่รู้ว่าบ้านเลขที่ที่อยู่เนี่ยมันดีหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้อาจารย์แบงค์มีคำตอบให้ครับดูด้วยวิธีนี้นะครับนั่นก็คือการเอามารวมกันนะครับคือการบวกเลขของทะเบียนบ้านนั่นเองนะงั้นนะครับดูจากบ้านเลขที่นะครับบ้านเลขที่อย่างเช่นเป็นเลข 45/54 นะครับ 45/54 รวมกันด้านหน้ามันได้4บวก5เป็น9นะครับทับด้านหลังเป็น54นี่ก็คือ9เหมือนกันรวมกัน9 9กับ9เป็น18 18รวมกันได้9เช่นกันเพราะฉะนั้นบ้านนี้เป็นบ้านเลขที่9ส่วนใหญ่หลายคนจะกังวลกับการที่มีบ้านเลขที่อย่างเช่นเลข3เลข4เลข7อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่จะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเลขที่ไม่ค่อยถูกชะตากันไม่ค่อยดีเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าแต่ละเลขมันมีดีมีเสียต่างกันแต่สำหรับใครนะครับที่กังวลนะครับเดี๋ยวไปดูกันท้ายคลิปนะครับผมจะมีเทคนิคในการแก้นะครับตัวเลขให้มันดีขึ้นนะครับนี่เป็นเทคนิคของผมเลยนะให้ลองบวกกันก่อนเลยนะลองบวกตามนี้นะครับแล้วพิมพ์คอมเมนต์กันนะว่าคุณได้บ้านเลขที่อะไรนะครับและที่สำคัญนะครับชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับนะบ้านเลขที่ที่ตัวเองได้นะครับแต่ละอันผมจะขึ้นไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับว่าเลข1หรือเลขถึงเลข9เนี่ยอันไหนดียังไงนะครับนะส่วนวิธีแก้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีแก้นะครับเพียงคุณเอาสติกเกอร์เล็กๆนะครับไปติดนะครับให้บวกกันให้ได้เลขอย่างที่คุณหวังอย่างเช่นสมมติเป็นเลข3ผลรวมได้เลข3คุณติดสติกเกอร์เลข2เข้าไปแค่นั้นก็ช่วยได้แล้วครับถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆในเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับฝากติดตามอาจารย์แบงค์ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วเจอกัน